สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้ก็ ตี 5:30นะฮะ วันไหว้ครูแล้วก็ ต้อง รอเตยนะฮะ มารับ ฮัลโหลสวัสดีจ้า
ไป
ไปสล3
ลืมเอาลูก
ถึงแล้วนะครับ
เข็มขัดเก่า
ถึงคณะแล้วนะฮะ
คณะที่ไหนสรสามมั่ว
ถึงสล3นะครับ
ผิดจุด
มาสายฮะ ตอนนี้ 6:30นะครับ คืองานเนี่ยนัดไว้6 โมงแล้วก็จะเริ่มงานนะครับตอนนี้ ยังไม่เริ่มนะฮะประธาน งานก็เลย อารมณ์เสียนะฮะ
ใช่ใช่
ก็รอเวลาต่อไปครับรอจนกว่าให้ชมรมพุทธมันพร้อมนะฮะ อันนี้เป็นลักษณะของพานนะครับ ก็เลือกได้เลยครับว่าอยากจะถือพานไหนนะ นี่ก็เป็นคณะประมงนะครับ
มึงถ่ายมาขึ้นรถเมล์มึงถ่ายไหม
ก็ยังต้องรอต่อไปนะครับ
แล้วคนก็ถามไหมน้องๆเป็นเหี้ยอะไร
ตอนนี้ เรามา 2 ชั่วโมงแล้ว
คือนางกำลังถ่ายอยู่
ยังไม่ทำอะไรเลยนะไม่รู้ตื่นมาทำไม
ก็ต้องรอต่อไป
ตื่น7 โมงยังทันเลยฮะ อันนี้เป็นผ่านคณะนะครับ ก็ จะได้เวลาถือสักทีนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศของงานนะครับหลังจากที่ถือพานของมหาลัยเสร็จเรียบร้อยนะครับ และเดี๋ยวก็ ตอนบ่ายนะครับก็ต้องไปถือพานของคณะอีกรอบนะครับ และตอนนี้เหนื่อยมากมากเลย ครับหลังจากที่ ถือพานของมหาลัยเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้กำลังปั่นจักรยานไป ที่คณะสิ่งแวดล้อมนะครับ เพื่อ ไปไหว้ครูของคณะนะครับ ร้อนมาก ถึงสักที เฮ้ย เหนื่อยมาก นะก็ถึงแล้วนะครับที่คณะสิ่งแวดล้อม ก็ตอนนี้น้องๆกำลัง พักทานข้าวเที่ยงนะครับ ครับตอนนี้ครับก็ ไม่มีอะไรทำครับรอเวลา ไหว้ครูคณะ ก็คนนี้พยายามจะเล่นกีตาร์นะครับ แต่ก็ยังเล่นไม่ได้สักทีเนี่ย
เกลียดอ่ะใจร้ายอ่ะ
น่าสงสารจริงๆ แล้วก็วันนี้นะครับเป็นวันเกิดของเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับ เป็นไงครับรู้สึกวันเกิดเป็นไงฮะ ชีวิตก็มีแค่นี้ใช่ไหมฮะก็ดี ก็จบกันไปนะฮะ
หน้าบานเลย
ฮะ คือการโดนงอนครับเรื่อง อ่าน Facebook แล้วก็ไม่ตอบนะฮะ ซึ่ง
ไร้สาระ
ผมก็ไม่ง้อแล้วฮะ
เฮ้ย ทำไมเธอใจร้ายอ่ะ เกลียดทำไมไม่ง้อแต่คิดในใจ
ไม่เห็น
เขารู้เปล่าว่าซ้อมบ่ายโมง
ครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของงานการซ้อมถือพานที่คณะนะครับ ไม่มีใครมาเลย มากันอยู่4คนแค่นี้ฮะ
เกิน 35 หมด อาจารย์ที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็คงจะดีใจนะครับ ตอนอาจารย์เป็นนิสิตเอง
เนี่ยหลังจากจบพิธีไหว้ครูนะครับก็ กำลังไปถ่าย บทคัดย่อนะฮะให้อาจารย์ในเรื่องสัมมนาสัปดาห์หน้านะครับ เฮ้อ
ถือแยมไปนะ
ก็เดี๋ยวนะครับจะเป็นงานวันเกิดของเพื่อนนะครับแอบเซอร์ไพรส์เพื่อน
เอ้ยเย่ นี่ค่ะเค้ก
นี่คือเค้กทั้งหมดนะครับ เค้กอันนี้ก็มาจาก
ไปค่ะ
S&P นะครับ
ไม่
เฮ้ย
อามอค่ะอามอ
มาจากอมรนะฮะ ก็เพราะว่าหลังจากที่ผมถ่ายเอกสารเสร็จนะครับก็ มาแอบเซอร์ไพรส์วันเกิดเพื่อนนะฮะ โอ้
เอาแยมออกไปดิ
แยมใช่ไหม
ถือแยมมา Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
แม่งนี่พูดเลย อะไร เดี๋ยว ไป ลงไปข้างล่าง
เฮ้ย
มากนะ เป็นยังไงคะ ตาจะไหล
ครับตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นลิฟต์ไปหา อาจารย์นะครับ เพื่อ ไปฝึกสัมมนา ตอนนี้มาอยู่ในห้องสัมมนาของอาจารย์ครับอาจารย์แอบไปห้องน้ำนะก็คือตอนนี้กำลังแก้งานนะฮะ คุยมาเป็นชั่วโมงแล้ว คุยมาชั่วโมงนึงแล้ว อาจารย์ปล่อยผมเถอะหลังจากที่ คุยงานสัมมนากับอาจารย์รัชชาไปได้ <laughs> 3 ชั่วโมงฮะ โคตรเหนื่อย เหนื่อยมากวันนี้เป็นวันที่เหนื่อยมากเลยฮะ หลังจากนี้ก็คงไม่ทำอะไรนะฮะ อยู่ห้องกินข้าวเล่นเกมอย่างเดียวเลย ยังไงก็เจอกันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย